ซึ่งการจัดงานในครั้งนี้นะคะก็จะมีทั้งนิทรรศการให้ความรู้ การจัดกิจกรรมโครงการส่งเสริมด้านการเกษตร และพัฒนาศักยภาพของเกษตรกร การอบรมให้ความรู้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำการเกษตรนะคะ การออกแบบแพคเกจจิ้งเพื่อเป็นการเพิ่มมูลค่าค่ะ ให้กับสินค้าเกษตรนะคะ และนอกจากนี้ค่ะที่พลาดไม่ได้ค่ะ กับการช็อปชิมโชว์นะคะ การออกร้านขายของของสินค้า OTOP มากกว่า 200 กว่าร้านค้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหารนะคะ อาหารสด อาหารสำเร็จรูปนะคะ ของกินขนมนะคะ เสื้อผ้าเครื่องหนัง ไม้ดอก ไม้ประดับ แล้วก็สัตว์เลี้ยงนะคะ ซึ่งก็จะมารวบรวมไว้ที่นี่ค่ะ ณ งานเกษตรแฟร์และ OTOP จังหวัดกระบี่ครั้งที่ 12 ณ ลานพระอาทิตย์องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ และบริเวณโดยรอบขององค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่นะคะ ดิฉันธนัชยาวงศ์สิริภาสค่ะ นักวิชาการศึกษาชำนาญการรับหน้าที่เป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการในวันนี้นะคะ และสำหรับผู้ที่ร่วมแถลงข่าวกับพวกเราในวันนี้ค่ะ ท่านแรกค่ะ ท่านธีรศักดิ์หนูรักษา รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด ปฏิบัติหน้าที่แทนนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ค่ะ ท่านที่สองค่ะ ท่านเกียรติศักดิ์นารีเลิศ เกษตรและสหกรณ์จังหวัดกระบี่ ท่านที่สามท่านชัยวุฒิครุฑมาศพัฒนาการจังหวัดกระบี่ ท่านที่สี่ท่านคชาธานพลรงค์ผู้อำนวยการการยางแห่งประเทศไทย จังหวัดกระบี่ และท่านสุดท้ายค่ะ ท่านชัยพัฒน์วสุนธรา นายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ค่ะ การแถลงข่าวในวันนี้นะคะมีขึ้นก็เพื่อประชาสัมพันธ์ค่ะ และเชิญชวนนะคะให้ประชาชนค่ะ รวมถึงนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ได้มาเที่ยวงานเกษตรแฟร์และ OTOP จังหวัดกระบี่ 1 ปีมีเพียงแค่ 1 ครั้งนะคะ และจัดโดยองค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ตลอดจนหน่วยงานในเครือข่ายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ โอกาสนี้นะคะดิฉันจะขออนุญาตค่ะ ได้เรียนเชิญท่านธีรศักดิ์หนูรักษา รองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะคะ ท่านจะได้พูดคุยในเรื่องของวัตถุประสงค์ของการจัดงานเกษตรแฟร์และ OTOP จังหวัดกระบี่ครั้งที่ 12 ในปีนี้ค่ะ
ผมนายธีรศักดิ์หนูรักษานะครับรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด รักษาราชการแทนปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด และก็ปฏิบัติหน้าที่นายกนะครับ ในฐานะ คณะกรรมการที่จะดำเนินการ โครงการเกษตรแฟร์และ OTOP จังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งปีนี้เป็นปีที่ 12 ที่เราจัดกันมาติดต่อกัน และก็เป็นประจำทุกปีนะครับ ก็ซึ่งตลอดระยะเวลา 7 วันนะครับ ตั้งแต่วันที่ 20 ถึงวันที่ 26 เนี่ย ในส่วนของการที่จะให้ความรู้ในหัวข้อต่างๆ ที่จากการอบรมเนี่ย เราก็ได้ดำเนินการไปนะครับ ในส่วนของ งานเกษตรแฟร์และ OTOP นะครับ เราก็ได้ดำเนินการควบคู่ไปด้วย ซึ่งในวันนั้นเราก็มีทั้งพวกนิทรรศการต่างๆ การประกวดการแข่งขัน และก็การขายสินค้าและบริการ และก็ ที่ทุกท่านให้ความสำคัญก็คือเกี่ยวกับ ผลไอ พืชที่เรา ดูแลและก็ประกวดก็คือรองเท้านารีหรือก็บอนไซ แล้วก็ยังมีการประกวดอีกหลายๆอย่างนะครับ ซึ่งเราจะได้เจอกันใน 7 วันที่จะถึงนี้นะครับ และอีกประการหนึ่งก็คือ ในของเวทีกลางนะครับ เวทีกลางเนี่ยเราก็มีการจัดแสดง ทุกคืนนะครับ และก็มีส่วนราชการต้องขอขอบคุณนะส่วนราชการและองค์กรต่างๆ ที่มาร่วมกับอบจ.กระบี่นะครับ ที่แจ้งอย่างเป็นทางการแล้วก็คือ 34 องค์กรทั้งส่วนราชการสมาคมต่างๆนะครับ ก็ในฐานะขององค์การบริหารส่วนจังหวัดก็ต้องขอขอบคุณ ทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ และก็ในวันที่ 20 นะครับ เวลาประมาณ 17 นาฬิกาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ครับ ท่านอังกูลศิลาเทวกุลเนี่ยท่าน ได้ให้ความเมตตาในการมาเป็นประธานเปิดนะครับ และก็ในวันนั้นเนี่ยจะมีกิจกรรมชิม หลังจากที่เปิดเสร็จก็คือ ชิมขนมจีนน้ำยาปลากุเลนะครับ และก็ข้าวแกงแพะ และก็ข้าวเหนียวใบ มะพร้าวจากชุมชนบ้านระหมาด และก็อาหารพื้นบ้านนะครับ นั่นคือคร่าวๆนะครับ
นะครับผม นายเกียรติศักดิ์นายเลิศเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับอันนี้ก็เป็นตัวแทนของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และภาคีเครือข่ายนะครับที่มาร่วมกันจัดงานเกษตรแฟร์และงาน OTOP จังหวัดกระบี่ครั้งที่ 2 ในวันนี้นะครับซึ่งหน่วยงานในที่จะมาร่วมกันจัด กิจกรรมและองค์ความรู้ต่างๆในจังหวัดกระบี่ในปีนี้ ของเราก็จะมีอยู่9หน่วยงานหลักหน่วยงานแรกที่มาร่วมจัดนะครับก็จะเป็นสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับก็สำนักงานเกษตรจังหวัดก็จะมาจัดการเกี่ยวกับความรู้เกี่ยวกับ เกษตรในเมืองเพื่อเพิ่มรายได้ทำยังไงแล้วก็การมีการอบรมให้ความรู้เรื่อง เรียนและก็รู้จริงนะครับซึ่งสำนักงานเกษตรจังหวัดก็จะเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบเกี่ยวกับด้านส่งเสริมด้านพืชเป็นหลักนะครับอันนี้สำหรับหน่วยงานที่2ก็จะเป็นหน่วยงานของสถานีพัฒนาดินกระบี่นะครับก็จะมาจัดนิทรรศการองค์ความรู้เกี่ยวกับนวัตกรรมจุลินทรีย์สู่การผลิตอาหารปลอดภัยนะครับจุลินทรีย์ที่เราได้ยินของพัฒนาที่ดินก็คือจะเรียกว่าพอดต่างๆนะครับเขาจะมาจัดนิทรรศการเกี่ยวกับ สารจุลินทรีย์ที่เรียกว่าพอดอต่างๆว่ามีกี่ปัจจุบันนี้มีเท่าไหร่แล้ว แล้วก็วัตถุประสงค์ใช้ทำอะไรบ้างนะครับสำหรับหน่วยงานที่ 3 ที่จะร่วมจัดก็คือศูนย์วิจัยข้าวกระบี่นะครับ ก็จะมาจัดแต่เทคโนโลยีเกี่ยวกับข้าวหอมหัวบอน 35 นะครับ ซึ่งข้าวหอมหัวบอนนี้จะเป็นข้าวเป็น พื้นเมืองของจังหวัดกระบี่ ที่เรากำลังทำขอรับรอง GI อยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งจะมาส่งเสริมในการผลิตให้ได้คุณภาพ ตามมาตรฐานทางศูนย์วิจัยข้าวกระบี่นะครับ ก็จะมีการจัด ประกวดกิจกรรมก็เรียกว่าเฟ้นหาเมนูสุดว้าวจากทะเลมนต์เสน่ห์ข้าวหอมหัวบอนนะครับ ซึ่งจะจัดการประกวดกันในวันที่ 20 นะครับในช่วงบ่ายนะครับ ส่วนหน่วยงานที่ 4 ที่มาจะร่วมจัดนิทรรศการคือสำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนะครับ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่ผมรับผิดชอบโดยตรงนะครับ จะเป็นการทำนิทรรศการเกี่ยวกับ บ้านพอเพียงนะครับ ตามแนวพระราชดำรินะครับ ซึ่งเป็นพระราชดำริของ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 นะครับ เราก็จะมาจัดนิทรรศการเกี่ยวกับ พวกเกษตรสวนทางหรือเกษตรตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกษตรกรได้มาเรียนรู้ว่าการทำเกษตรแบบพอเพียงเป็นยังไงบ้างเกษตรสวนทางเป็นยังไงเพื่อให้เกษตรกรนำไปเป็นทางเลือกในการที่จะกลับไป ปรับใช้ ในส่วนที่บ้านหรือที่สวนของตัวเองนะครับสำหรับหน่วยงานที่ 5 ที่มาร่วมจัดนิทรรศการนะครับ จะเป็นหน่วยงานในสังกัดประมงกรมประมงนะครับ ซึ่งประมงนี้ก็มีอยู่ 5 หน่วยงานนะครับ หน่วยงานหลัก ก็กรมประมงก็จะมาจัดนิทรรศการเกี่ยวกับระบบการเลี้ยงสัตว์น้ำแบบหมุนเวียนและยั่งยืนนะครับ หรือระบบ อะควาโปนิกนะครับ ซึ่งเป็นการเลี้ยงสัตว์น้ำที่คำนึงถึงความยั่งยืนคำนึงถึงสิ่งแวดล้อมนะครับ ไม่ให้เกิดการสูญเสียของน้ำเสียเกิดขึ้น
ดาว
ครับ
สำหรับในส่วนของสินค้าที่คัดสรรเรามอบให้ทางเครือข่ายOTOP จังหวัดกระบี่เป็นผู้ คัดสรรและก็นำมาจำหน่ายให้กับพวกเราเป็นประจำทุกปีนะครับ ซึ่งสินค้าที่มีคุณภาพอยากจะให้ ท่านไม่ต้องเดินทางไปถึงเมืองทองธานี เราก็นำสินค้าOTOPที่มีดาวมาให้บริการถึงจังหวัดกระบี่นะครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เป็นช่วงหน้าแล้งสำหรับการมาท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่อยู่ด้วย การจัดนิทรรศการโคกหนองนานะครับ ในภาวะหน้าแล้งเรายังมีผลิตภัณฑ์ที่ ครัวเรือนที่เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดล ได้มีผลิตภัณฑ์มาจัดนิทรรศการว่าแล้งแล้วเรายังมีน้ำใช้ เรายังมีผลผลิตอยู่ และก็นำมาให้ท่านดูเป็นโมเดลต้นแบบ
สังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เองก็อยากจะ นำนะครับเรื่องของ ความรู้นะครับเทคโนโลยีนวัตกรรมที่เราพัฒนา ภายในหน่วยงานในองค์กร ไปถึงเกษตรกรนะครับให้ทาง ประชาชนคนกระบี่ได้รับทราบนะครับ ดังนั้นของ หน่วยงานการยางประเทศไทยเองที่ดูแลพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางถึงแม้ปัจจุบันนะครับยางพาราเนี่ยจะลดพื้นที่ปลูกในจังหวัดกระบี่ลงนะครับ ตอนนี้เหลือแค่ 470,000 ไร่นะครับ ในขณะเดียวกันนะครับปาล์มน้ำมันเนี่ยปลูกประมาณ 1,200,000 ไร่นะครับ เกษตรกรทั้งหมด 370,000 รายที่การยางแห่งประเทศไทยเราดูแลนะครับ เราก็พยายามพัฒนาเกษตรกรครับ ให้เกษตรกรเป็นเกษตรกรที่มีคุณภาพนะครับ ดังนั้นโอกาสนี้นะครับวันที่ 20 เดือนกุมภาพันธ์นะครับ ซึ่งเป็นวันเปิดงานนะครับ ในช่วงเช้าการยางประเทศไทยก็เลยจัดในเรื่องของโครงการ Smart Farmer นะครับ ให้เกษตรกรชาวสวนยางเป็น Smart Farmer ครับ การยางแห่งประเทศไทยเองก็ได้ผลิตนะครับเป็นร่วมมือนะครับกับองค์การสวนสัตว์นะครับ ผลิตเป็น ตุ๊กตาเป็นหมอนนะครับ แล้วก็มีที่นวดมือนะครับ เป็นรูป หมูเด้งนะครับ ก็จะมาขายในงานเกษตรแฟร์และ OTOP ด้วยเป็นสินค้าลิขสิทธิ์ขององค์การสวนสัตว์ ก็หมายถึงว่าถ้าเราซื้อผลิตภัณฑ์จาก ยางพารานะครับ ก็จะเป็นการสนับสนุนองค์การสวนสัตว์ด้วยนะครับ ในส่วนหนึ่ง
กระผมนายชัยพัฒน์วสุนธรานายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ครับ ในมุมมองของภาคการท่องเที่ยวครับการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และการท่องเที่ยวเชิงเกษตร ถือเป็นกิจกรรมที่สำคัญมาแรงและการท่องเที่ยวที่ให้ความสนใจครับผมไม่ว่าจะเป็นการเดินทางท่องเที่ยวไปยังพื้นที่เกษตรกรรม สวนเกษตร สวนสมุนไพร ฟาร์มปศุสัตว์ หรือการเลี้ยงสัตว์ เพื่อชื่นชมความสวยงาม เพื่อให้เกิดความรู้และมีประสบการณ์ใหม่ๆ บนพื้นฐานความรับผิดชอบ มีจิตสำนึกต่อการรักษาสภาพแวดล้อมของสถานที่แห่งนั้น การท่องเที่ยวเชิงเกษตร ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของเกษตรกร สร้างจุดขายให้ชุมชนและท้องถิ่น จะเห็นได้ว่าในปัจจุบันมีการเสนอกิจกรรมเชิงเกษตรแก่นักท่องเที่ยวมากขึ้น เช่น การดำนา การเก็บพืชผัก การเก็บไข่ไก่ การเก็บข้าว และนำผลผลิตที่ได้ มาทำอาหารบริการแก่นักท่องเที่ยวโดยตรง หรือการพัฒนาพื้นที่การเกษตร วิถีชุมชน ให้เกิดการเชื่อมโยงกับภาคการท่องเที่ยว เพื่อเพิ่มมูลค่า เช่น การทำสวนส้มที่อำเภออ่าวลึก สวนทุเรียนที่อำเภอปลายพระยา สวนกาแฟที่อำเภอปลายพระยาและอำเภอคลองท่อม ไร่ข้าวนาหัวบอนอำเภอเขาพนม ไร่ข้าวสังหยดอำเภอเมืองเกาะกลางของประสงค์เป็นต้นครับ สำหรับการจัดงานเกษตรแฟร์และ OTOP ครั้งนี้ซึ่งจัดเป็นปีที่ 12 จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 20 ถึง 26 กุมภาพันธ์ 2568 ณ องค์การบริหารส่วนจังหวัดกระบี่ สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดกระบี่ ได้มีการประชาสัมพันธ์ไปยังผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยว ไม่ว่าจะเป็นบริษัทนำเที่ยว โรงแรมที่พัก ร้านอาหาร สปา และอื่น ๆ ที่เกี่ยวเนื่องให้ทราบ เพื่อเป็นกระบอกเสียงให้ในการประชาสัมพันธ์ เชิญชวนให้นักท่องเที่ยวมาร่วมชม และเลือกซื้อสินค้าที่น่าสนใจ และสุดท้ายนี้ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับ ออกมาร่วม ชมงานเกษตร และก็มาสูดอากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทยของจังหวัดกระบี่ด้วยนะครับ
วันนี้นะคะก็มีสื่อมวลชนนะคะตลอดจนท่านผู้มีเกียรติจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนชมรมต่างๆนะคะชมรมไก่แจ้นะคะชมรม พืชกินแมลงนะคะชมรมกล้วยไม้ชมรมบอนไซนะคะวันนี้นะคะที่เห็นอยู่ด้านหน้านี้นะคะก็คือไก่แจ้นะคะที่นำมาจัดแสดงนะคะวันจริงก็จะมีการประกวดแล้วก็มอบถ้วยรางวัลให้กับผู้ที่ได้รับรางวัลกันด้วยนะคะ